สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
วันนี้มาพบกันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันจันทร์ที่หกเมษายน
อืม
วันจักรีครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศการท่องเที่ยวในแบบนานาชาติ
อืมโกอินเตอร์
ที่แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของเมืองไทยครับ
ที่
ที่นี่ครับดูฮะเพิ่งไปโบกธงกันมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ที่ไหนฮะ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อื
หรือที่รู้จักกันดี
ม
ว่าวัดโพท่าเตียนนั่นแหละครับ
อืม
เขาบอกว่าออกเสียงวัดเชษนะครับนี่ก็เป็นอีกภาษาไทยภาษาหนึ่ง
ไม่ใช่วัดเชเหรอ
ไม่ใช่วัดเชครับวัดเชษ วัดเชตุพนแต่เราเรียกว่าเชตุพนนั่นแหละครับ
อ๋อตอนแรก ตอนแรกเราก็อ่านวัดเชตุพน
ใช่ครับเห็นไหมฮะภาษาไทยมีเสน่ห์ลื่นไหล
อ๋อ วัดเชตุพน
ดิ้นได้ไม่หยุดนิ่ง
แล้วใครอ่านวัดเช
<laughs> พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่คนก็ติดปากวัดเชวัดเช
ติดปากมาจาก
ก็เอาไปว่า
ติดปากมาจากโค้ชเชเลย
โค้ชเชหรือเชกูวาร่าอะไรเงี้ย
<laughs> วัดเชตุพนนะ
ดูครับ วัดเชตุพนอันนี้วัดเชแหละครับมันติดปากเนี่ยหรือวัดโพท่าเตียน
เออ อืม
ดูครับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่วัดโพท่าเตียนเนี่ยคึกคักทุกวันก็ว่าได้โดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ ทั้งคนไทยก็เยอะนะครับ
ครับ
ฝรั่งต่างชาติยุโรปอเมริกาและโดยเฉพาะทัวร์จีน
อ้าวคุณกฤษณะไปกับใครเนี่ย
ที่เห็นในภาพครับคือพนักท่านไกด์กิตติมศักดิ์ของเรา คุณกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูร
โอ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
้ โอ้โหนี่ไปกับรัฐมนตรีนะเนี่ย
ตอนนี้ต้องประกบรัฐมนตรีตลอดแล้วครับ
เออ
เพราะว่าจะไปเช็คเรตติ้งประเทศไทยว่าผ่านมาหนึ่งไตรมาสเข้าสู่ไตรมาสที่สองเนี่ย นักท่องเที่ยวเขายังมาเที่ยวเมืองไทยมากน้อยขนาดไหน
เออ
มากขึ้นหรือทรงๆหรือน้อยลง
นี่ทริปนี้เนี่ยรัฐมนตรีจัดอยู่แล้วแล้วคุณกฤษณะไปไปร่วมหรือว่าคุณกฤษณะมาแล้วเชิญรัฐมนตรีมา
อันนี้เป็นทริปที่เราจัดขึ้นมาโดยเฉพาะเลยครับเฉพาะของเราเลยครับของท่านรัฐมนตรีกับผมเลยครับ
เออ อ๋อไปเชิญท่านมา
ใช่ครับนี่ฮะก็มาดูสิครับว่าวัดโพท่าเตียนวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นแชมป์โลก
เออเออ
นะวัดที่มีเจดีย์มากที่สุดนะครับวัดเดียวนะครับ
ที่ตอน ที่ตอนนั้นใครมานะ
บารักโอบามายังมาเลยครับ
อ่าบารักโอบามาฮิลลารีคลินตันก็มา
ฮิลลารีคลินตัน เวลาแขกไปใครมาฝรั่งมาเมืองไทยที่หนึ่งที่ต้องขอออเดอร์ ก็คือที่นี่ครับ
ครับ
วัดโพท่าเตียนอยากจะขอมาชมความอลังการล้ำค่า ศิลปะโบราณตักกศิลาทางด้านนวดแผนโบราณสำนักเรียนต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่นี่ครบเครื่องครบครันเลยครับ
อืมอืม
คุณยะครับ นี่ครับเมื่อวันเสาร์รัฐมนตรีกอบกาญจน์ก็พาผมดูสำรวจนะครับนอกจากจะคุยกับฝรั่งต่างชาติทัวร์จีนด้วยนะครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ทัวร์ที่มาเที่ยวเมืองไทยเยอะสุด แล้วก็นำรายได้มาให้คนไทยเยอะสุดยังเป็นทัวร์จีนนะครับ
ใช่ฮะเป็นหลักหลัก
แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ตามทีนะครับเรื่องของความสกปรกความ
หลัก
วัฒนธรรมคนละแบบ
แต่มันก็มันก็ส่วนน้อยเขานะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
มันก็ส่วนน้อยเขานะ
แต่ต้องขอขอบคุณว่าคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
เออส่วนดีๆเขาเยอะนะฮะ
นะครับ ถูกต้องครับปัญหาก็ช่วยกันแก้ไปนะครับ
อืม
นี่ฮะและที่สำคัญนะครับนอกจากความเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมทางศาสนสถานที่มีชื่อเสียงโด่งดังอันดับ top three ของเมืองไทยแล้วนะครับ
ครับ
ที่วัดโพธิ์ท่าเตียนยังได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ อารยสถาปัตย์ด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
คือมีการจัดทำจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกมีการออกแบบที่ยึดหลัก ความเป็นมิตรกับคนทุกวัย
นี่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 เห็นไหมอันนี้เอามาเสริมเห็นชัดเจน
ถูกต้องครับเป็นวัดเก่าแก่หลายร้อยปีแต่ก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้เข้ากับยุคกับสมัยและให้เข้ากับความต้องการจำเป็นของสังคม
อื ม อืม อืม
ของพ่อแก่แม่เฒ่าของผู้ที่ใช้วีลแชร์จะเป็นไทยฝรั่งหรือจีนหรือคนทั่วโลกนะครับ จะเป็นรถเข็นเด็กเล็กหรือแม้แต่จะลากกระเป๋าเดินทางมาเที่ยวที่นี่ก่อนจะขึ้นเครื่อง
อ่า
ก็ได้เหมือนกันครับ
เออเห็นไหม
ดูครับแหมเห็นแล้วนึกถึงท่านเจ้าคุณเทียบครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่เคยพาผมมาทัวร์ครั้งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อน
แล้ว
ก็นี่ฮะไปปรับปรุงเรื่องของธรณีประตูแทบจะทุกบานประตูนะครับ
อ๋อตอนนั้นมานี่ยังไม่มี
ก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ
นี่มีทุกบานแล้ว
ตอนนี้มีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้เห็นไหมฮะ
ดูฮะคนไทยทำได้ถ้าจะทำครับแล้วก็ทำดีด้วยครับ
ใช่ วัดโพธิ์ที่กี่ปีแล้ว
โอ้โห ตั้งแต่สมัยเอาง่ายๆว่านี่เป็นมหาเจดีย์สี่รัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งครับ
โอ้โห
ก็อย่างน้อยสองร้อยกว่าปีครับ
เออเห็นไหมแล้วทำจริงก็ทำได้
ปรับปรุงได้หมดดูเลยครับทางหลักแล้วอย่างนี้เพิ่มขึ้นมาคือทางเข้าด้านหน้าที่ฝั่งติดกับวัดพระแก้วครับ
เออ เออ
เมื่อก่อนมีบันไดอย่างเดียวตอนนี้มีทางลาดแล้วครับ
เมื่อกี้เป็นแผ่นเหล็กใช่ไหม
เอาแผ่นเหล็กหรือแผ่นไม้
เออก็ได้
ให้สอดคล้องให้มันดูกลมกลืนกับโบราณสถานอะไรเงี้ยคุณจิระครับ
ใช่ ไม่จำเป็นต้องไปทุบเอาปูนมาโบกทำใหม่ไม่จำเป็น
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมทำเป็นแผ่นเหล็กสวยๆนะให้ทางลาด
นี่ทางเข้านี่ทางเข้าเห็นไหมทางเข้ายังมีขั้นอยู่นิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคน้อยกว่าสมัยก่อนเยอะมากแล้วครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็สามารถไปได้ เออ อืมนี่คุณกฤษณะแทบจะไปเองได้หมดทุกที่
ไปได้เลยครับวัดโพธิ์นี่ไปได้เลยนะครับ
เออ
ไปได้เลยครับตั้งแต่ลงรถที่ฟุตบาทตรงหน้าวัดโพธิ์ข้างๆวัดพระแก้วนะครับ
อืม
ก็เข็นไปเองบึ๊ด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 เลยครับ
อืม
สบายเลยครับ
บึ๊ดบึ๊ดมันลื่นหรือเข็น
ทั้งลื่นทั้งเข็นเลยครับดูฮะอวดโชว์ต่างชาติต่างชาติเห็นมาถ่ายรูปนะครับโอ้วีลแชร์ก็เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของโลกของไทยได้
เข้าเข้าไปในตรง ตรงวัดพระนอนได้ไหม
พระนอนนี่ยังนี่ผมเคยเรียนเจ้าคุณเทียบไปแล้ว
เออ
จะหาวิธีทำยังไงที่อยากจะย้อนรอยท่านบารักโอบามาด้วยเมื่อบารักโอบามาเนี่ย
เออ
ขึ้นไปบนพระวิหารพระนอนได้พระวิหารพระไสยญาติเนี่ยนะครับ
ฮะ
คนวีลแชร์ก็น่าจะขึ้นไปได้ด้วยนะครับ
ใช่
คนแก่คนชรานี่อยากจะไปไหว้พระนอนมากแต่ตรงนี้ต้องยกต้องแบกขึ้นไป
อืม
จะทำยังไงอาจจะติดลิฟต์ไฮดรอลิกหรือจะมีอะไรแพลตแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มลิฟต์หรือจะเป็นทางลาดแบบน็อกดาวน์
อืม ครับ
มันมีหลายวิธี
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าจะทำจริงๆเนี่ยทำได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ
และดูครับทำตีกอบการนี่ท่านก็ติดดินมากนะครับ
โอ้โห
นี่ขนาดเป็นเจ้าแม่โตชิบ้ามาเก่าก่อนนะครับ
เออ ครับ
พอมาเป็นรัฐมนตรีปุ๊บไปลุยทุกที่โดยเฉพาะที่นี่ครับ ห้องสุขาครับคุณธีระครับ
ท่านก็ไปด้วย
ไปก็ไปดูดูดิไปตรวจดูห้องน้ำวีลแชร์เนี่ยผู้สูงอายุผู้พิการจะเข้ามาเที่ยววัดโพธิ์จะเข้าห้องน้ำได้ไหมเด็กเล็กจะทำยังไงห้องน้ำสะอาดไหมสะดวกไหมปลอดภัยไหมกว้างพอไหม
เออ แล้วดูแล้วเป็นไงคุณชนะดูห้องน้ำเป็นไง
อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ ยังไม่ดี
อืม
อันนี้พูดตรงๆนะครับสำหรับ user ผู้ใช้งานอย่างผมนะครับ
ครับ
หนึ่งตั้งแต่ประตูต้องเป็นบานสไลด์ถ้าจะให้ดีนะครับบานเลื่อน แต่ถ้าเป็นบานผลักอนุโลมได้แต่ต้องมีราวจับที่มันเป็นก้านในก้านนอกนะครับ
อืม
เพื่อจะให้เขาสามารถทำธุระได้ด้วยตัวเองไงครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ห้องก็ยังเล็กไปนิดหนึ่งแล้วก็การจัดวางโถอะไรเงี้ยมันทำให้เกะกะไปหน่อยนึง
อืม
เขาอาจจะใช้แบบ one stop service ทั้งเล็กเด็กเล็กแล้วก็คนแก่คนพิการเนี่ยฮะ
ครับ
ก็เลยอยู่ในห้องเดียวกันก็ไม่ผิดนะครับไม่แปลกที่ไต้หวันก็มีญี่ปุ่นก็เยอะเพียงแต่ว่าต้องจัดเขาเรียกว่าจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำอารยสถาปัตย์ ใหม่อีกรอบหนึ่งอาจจะให้พื้นที่กว้างกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ที่เป็นอยู่เนี่ยถือว่าพอใช้ได้แล้วครับ
เออ อืมอืม
นี่ก็เป็นห้องน้ำใหม่ล่าสุดที่คราวก่อนที่เจ้าคุณเทียบพาผมไปสำรวจเนี่ยกำลังสร้างไง
อืม
นี่ล่าสุดท่านดีกอบการพาผมไปดูก็เสร็จแล้ว ใช้บริการใช้งานได้แล้วครับ
อืม ครับ
อ่ะไปฟังเสียงท่านดีกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูรเรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวไทยในปีการท่องเที่ยววิถีไทยและอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวไทยปักธงเที่ยวไทยเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคนครับ
เขาตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กลับมาเยอะแล้วนะคะ
อ๋อ
นักท่องเที่ยวต้นปีนี้ตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสามเนี่ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยเยอะสุดเนี่ยยังเป็นจีนไหมครับท่านตรีครับ
ก็อันดับหนึ่งยังเป็นจีนนะคะ อันดับสองก็จะเป็นมาเลเซีย ปีที่แล้วอันดับสามจะเป็นรัสเซียค่ะ
อ๋อ
แต่ปีนี้รัสเซียอาจจะตกลงไปหน่อย
ครับ อ่าทำไมล่ะครับ
แต่ เอ่อก็อาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องค่าเงินเรื่องเศรษฐกิจของเขา
อ๋อแล้วในแง่ธุรกิจการท่องเที่ยวในอาเซียนเนี่ยครับประเทศไทยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยไหมครับท่านตรีครับ
ดูจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ เรายังเป็นอันดับหนึ่ง บางคนเขาเรียกว่าเราเป็นตำนานของการท่องเที่ยว
อ๋อขนาดนั้นเลยนะครับ
ในในอันนี้ในระดับโลกเขาพูดเลยนะ ยู เอ็นดับเบิลยู
อ๋อ
ที โอ ก็บอก
สำคัญนะครับท่านตรีครับที่จะนี่เป็นส่วนที่จะชี้ชัดความเป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวคือการเข้าถึงได้ทุกคนทุกวัยนะครับ
ใช่ค่ะ Universal Design เนี่ยสำคัญนะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย global เอ่อเรียกว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยก็คือเรากำลังก้าวเข้าสู่เอ่อ aging society เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อสถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยคือบอกเลยเอ้ยคุณมาได้เลย ไม่ต้องห่วงมาได้
อ๋อ
แล้วก็เอ่อคุณจะมาวีลแชร์
อ๋อ
คุณจะมาอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆเดินเอ่อถือไม้เท้าเนี่ยเรามีตอบโจทย์ได้หมดเนี่ย
อ๋อครับ
มันก็จะทำให้เรามีมีเรียกว่ามีการท่องเที่ยวที่ ที่ลงลึกได้มากขึ้น และนักท่องเที่ยวที่มาในลักษณะที่เป็นแบบ universal design เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะคะ
อ๋อคือยังไงครับ
เราถือว่าใช้จ่ายเงินดี
อ๋อมีกำลังจ่ายสูง
ค่ะการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ จะสามารถทำให้นักท่องเที่ยวเออมา แล้วก็มาแล้วอยู่นานหรือไม่นานเนี่ยอยู่ที่ห้องน้ำมากเลย แล้วก็ความรู้สึกด้วย
นะฮะ นี่ฮะมีรูปอันนี้ของวีลแชร์นะครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุผู้พิการได้หมดนะครับ
ใช่เลย
พอจะเป็นประตูบานผลักนะครับ
อันนี้อย่างอันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ นอกจากวีลแชร์แล้วพาน้อง ๆ เข้ามาได้ด้วยนะคะ
อืม
โอ้โหเรียกว่าไปตรวจถึงห้องน้ำกันเลยครับ
เหลือประตูประตูนิดนึง
ใช่ใช่ที่ท่านรัฐมนตรีพูดนะฮะห้องน้ำนี่เป็นหน้าตาของประเทศชาติด้านหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ไหม ใช่ใช่
หลายคนบางทีอาจจะลืมไปมองข้ามไปไงฮะใช่ไหมครับทั้งทั้งที่สำคัญมากแขกไปใครมาหรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ไปที่ไหนเนี่ยอย่างหนึ่งก็ต้องใช้บริการห้องน้ำไม่มากก็น้อยถูกไหมครับ
อืมอืม
ดังนั้นช่วยกันคนละไม้คนละมือปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงห้องน้ำ ให้มีอารยสถาปัตย์มีการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลมากขึ้นมากขึ้นก็จะเป็นประโยชน์โพดผลต่อสังคมไทยและประเทศชาติของเราโดยตรงครับคุณธีระครับ
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ครับ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ